สาพี ภาษาอาคาเรียกว่าสาพีก็คือว่าพิษนะครับ
อะไรนะ
สาพี
สาพี
อ่า
ไม่ใช่สับพีนะครับ <laughs> สา
สา สาพี
สาพีนะครับ
เป็นภาษาอาขานะครับ
โดยอย่างกินแรงกันเนาะ พ่อแม่พี่น้อง บ้านเฮา สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับมาพบกับ ผมสองคนอีกแล้วครับเพิ่มเติมด้วยความแซ่บนะครับ
วิ่งที่พาเลี้ยว ลูลากัวเจื้อกันยีลาเล่ชิงเอก็อชีเตียวติงเกตีจ้าเล่เขาเชียวโอเล่ขอซอยฟูเอเฮาอาเพเตเชียวอาผีเล่ เมย่าเว ไทมุมีไทมุมีอาสุลุลาก็เอาวิ่งที่พากันเล่อาจินีลาเล่ เขาก็อาเจ้ากดไลค์เล่เล่เอาบุญยาววิติพอ
โอ้ ลืมครับนี่ครับ ผัดมาม่า <laughs> นะครับเชิญพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับมาแซ่บๆนำนำผม สองคนครับ บ่าว nonghan ก็หนุ่มไทยใหญ่นะครับนะครับ นะครับไม่พูดทำทำเพลงครับเราก็มาลุยกันเลย ผัดผัก เบอร์อะไรบอเบอร์เคอรี่เหรอ
บล็อกเคอรี่ครับ
บล็อกเคอรี่อ๋อบล็อกเคอรี่ คำแรกแข้งมานะ นะครับ
นี่ครับ
อืม
อือหือ อร่อยเนอะ
เพิ่มเติมด้วยแตงอีกครับ <laughs> แตงนี้ไม่หมดเป็นครับ
อืมผัดมาม่าครับ เจียวขอซอยเลย ไม่ยากเลย นี่
โอ้ ลืมครับ ฝากด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปของบ่าว nonghan กับหนุ่มไทยใหญ่ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามนะครับ คลิปต่อๆคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ มาด้วยนี่เลยครับ อะไรนะ น้ำพริกอะไรนะ
น้ำพริกกะปินะครับ
น้ำพริกกะปิครับอ๋อ สุดยอดเลยครับ
นี่ครับ อื้อหือ
อืม
พริกนะครับนี่
มาครับเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับมาแซ่บน้ำ บ่าว nonghan กับหนุ่มไทยใหญ่นะครับ
นี่ครับ บล็อกเคอรี่ กับข้าวนะครับ ชื่อว่าพริกเนี่ย
แปลว่าพริกนะครับ
ใช่ครับถูกต้องนะครับ
พอเขาถือพริกครับผมถึงรู้
อืม อร่อยครับ
ใส่เห็ดเข็มทองด้วยนะครับ ผัด ผัดอะไรนะ บัคคอลี่เหรอ
บรอกโคลีครับ
บล็อกโคลี่ครับบล็อกโคลี่ครับว่าวัตถุทั้งเท กับเห็ดเข็มทองครับ
นี่
กินเป็นตะแซ่บหาย
คล้ายๆเหมือนข้าวผัดนะครับทุกคน
เข้าแล้ว
ข้าวบุฟเฟ่ต์นะครับ สาพี ภาษาอาคาเรียกว่าสาพีก็คือว่าพิษนะครับ
อะไรนะ
สาพี
สาพี ไม่ใช่สับพีนะครับ <laughs> สา
สาพี
สาพีนะครับ
เป็นภาษาอาคานะครับ บรอกโคลี อืมอร่อยครับ อืม นี่ครับเห็ดเข็มทองครับ อืม มาม่าขี้เมานะครับ <laughs> ผัดมาม่าขี้เมา
คนผัดนะครับเมา <laughs> มาครับ เรายังกินแรงกันเนาะ พ่อแม่พี่น้อง บ้านเฮา มากินน้ำ บ่าว nonghan กับหนุ่มไทยใหญ่นะครับ แซ่บๆเลยครับมา
มาเบิ้ลความแซ่บครับเบา nonghan กับหนุ่มไทยใหญ่อีทด้วยนะครับ
อืม อืม สุดยอดครับ
ความแซ่บคือการใส่ใจนะครับผม
ต้องใส่ใจทำนะครับ ถ้าไม่ใส่ใจทำก็ไม่แซ่บนะครับ ทุกคน
ใส่ใจเยอะก็ได้แค่มองครับ <laughs> อืม อร่อยครับ
คำสุดท้ายเมียงามนะครับ
นี่ครับ ผมจะใช้หมดเกลี้ยงนะเบี้ย อย่างนี้การเรียกงอที่เจ้าจ้าปูเวแม่ย่าเวเขาอาสูอยู่ลากาอาจินีลาเล่แม่是教阿จินีลาเล่เขาอาสูอยู่ลากาอาจิกดไลค์กดแชร์ลาเล่เอาวิ่งเยพาที่หมู่อบุจ้า
ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามของบ่าว nonghan กับหนุ่มไทยใหญ่ยี่นะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับ ที่แวะเสียสละเวลาแวะมาชมผมสองคนนะครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย